ผมเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เก็บตัวก็เป็นเดือนอยู่ครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่
อยู่เชฟบุญธรรมครับ
ออกไปซ้อมที่นู่นเลย
ครับอยู่
ไม่ได้อยู่ที่มอแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืมก็ที่นู่นแล้วมีใครอยู่บ้างที่นู่น
ไม่มีแล้วครับ
ไม่ใช่อย่างที่ที่ค่ายเชฟอ่ะ
อ๋อก็มี ก็นักมวยหลายคนครับพวกอีสานใต้บุญหลายต่อโทสิงห์น้ำทองเงี้ยครับ
อ๋อคือไปอยู่ที่นู่นหมดเลยโอ้ตอนนี้ตัวซ้อมก็ใหญ่ๆงั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้ว เราซ้อมอยู่นู่น คือไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับเลยครับ
ก็อยู่ยาวเลยใช่ไหมตั้งแต่โควิดรอบเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็อายุยี่สิบสี่แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้มาเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบเจ็ดโลครับไปปล่อย
เราเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอเพชรไพลิน
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรก
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์เลย
เป็นมวยเข่าแข็งแรงครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ <laughs> ตามทรงไปเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะเราไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
อยู่สงขลาครับ
อ๋อไปต่อยสงขลามา
ครับ
วันนั้นเจอใคร
เจอกับปืนกลครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะปืนกลมาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่นู่น
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบแล้วก็หยุดเลยป่ะ
ครับ แล้วก็หยุดยาวเลย
หยุดยาวยันนี่เลยทั้งหมดกี่เดือน
ใช่ครับ ก็ประมาณสี่ห้าเดือนอยู่ได้ได้อยู่ครับ
อืมได้เนาะโอ้โหแล้วร่างกายแต่เราก็ขยับอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับ
อย่างวันนี้ถ้าต่อยนี่ระบบหายใจอะไรงี้สบายสบาย
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
อืมแต่ก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยเพราะมันหยุดมันล้าไปนานใช่ไหม
ไปเรื่อยเพราะหยุดหยุดนานใช่ครับ
แต่ก็สบาย
ใช่ครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นนทบุรีครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ ฝากช่วยเชียร์เสาเอ็ดนะครับ ก็วันนี้ก็เราทำให้เต็มที่ครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับผม
ครับผมมากน้องชายครับ
ครับ